เอาละครับหมุนตีดานเดินยิงไม่เหลือ
เฮ้ย โอ้โห เรียบร้อยครับปอปอกบา
โอ้โหปั้นมานานนะฮะพอบ็อกบา
เฮ้ยลูกนี้สวยจริงพี่แม่น
ครับ ใจเย็นนะฮะ
อืมสุดยอดเลยอ่ะเนี่ยคือเนี่ยสมที่เป็นคู่ชิงนะ
ครับ
อือหือดูดิ
หมุนก่อนนะฮะแล้วก็ สับด้วยซ้ายเข้าไปครับพอบ็อกบา ท้ายจริงๆแหละครับแล้วย้อนไปจังหวะนี้โขกไม่เหลือครับโอ้โห
โอ้ ย
ป๊อกบาเหมือนกัน
ดูครับหน้าน้องคีนดีใจดูครับน้องๆนี่
ถ้ากล้องเสียไม่เป็นไรเอาภาพนิ่งแปะได้นะ
<laughs>
น้องคนนี้
เฮ้ย หาว่าน้องกล้ามเนื้อหน้าตายเหรอ
ครับ <laughs>
เออไม่ใช่เพลงพี่อ้นเขาที่เขาเอาร้องมาร้องจนดังโกหกหน้าตาย
น้อง อ่า
อื มจังหวะนี้อิบราฮิโมวิชยิงติดเอาแล้วผู้ตัดสินให้เป็นจุดโทษครับโอ้โห
เอ้า
ทีนี้คีนได้จุดโทษครับพี่แว่น
โอ้โห
โอบาเมยองเดินไปสวัสดีกรรมการเลยครับ
ไม่มีภาพช้าให้ดูนะลูกนี้เป็นจุดโทษนะฮะเจ๊
จัดไปพี่แว่น
แล้วอิบราฮิโมวิชเอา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 ซับโอ
ไอ้ โอ้โห้
ย
นี่ครับภาพที่เห็นที่ทีดีคีน อยู่ที่หน้าจอท่านนั่นคือ อารมณ์ร่วมของน้องนะครับ
ครับ
สองหนึ่งไปแล้วนะครับ
โอ้โหคือ ดวงมาแล้วแต่มาไม่สุด
ใช่ โอ้โหยิง
นี่ครับเซฟแล้วนะฮะ
ดูดิ
โอ้นอยเออร์ได้แค่มองเลยฮะ
โอ้โห พูดถึงพี่แว่นอีกสักสิบคอมเมนต์นะครับโอ้
แล้วโอ้เจ้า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 นี้จับ
ยเข้าไปแล้ว
โอ้โห นี่แหละเอาพี่แว่นมาจับกับเจ๊ดำเนี่ย ยิงกันแล้วมันยังไม่รู้เลย เอาละครับตอนนี้
อาจจะเมือกันแล้วจ๋องจ๋อง
โอ้โหเซฟได้ก็ยากครับ
โอ้ดูแบบ เข้าแบบเข้าหน้าต่างเลยพี่แว่น
ฮะนี่ของอาร์ตเคอร์ถนัดจริง
ดูดิ
คืออาร์ตเคอร์เนี่ยตอนที่
โอบาเมยองเปิดโค้งมาโฉบมามงเรียบร้อยเฟดาโด
โอ้ย ทอเรส
โอ้โห
เดี๋ยวคือแบบมาแบบ
เห็นเห็นอะ
ปกติทรงเขาจะเยอะนะคู่นี้คือลูกนี้มาลากโยนแล้วก็มอง
เออ ทื่อทื่อ ทื่อทื่อ
โอ้โหทรงมัน
ยังมีเวลานะโอ้โหดูค้รับเหมือนทางด้านอาร์เทอร์โคก็รู้นะว่าไม่ทัน
โอ ครับผม
ก็ไม่ออกบอลนะฮะ
เพราะว่าบอลไปอยู่ที่เท้าคีนซะส่วนมากนะฮะในช่วงปลายเกม
อ่า จบเกมครับพี่แว่น
โอ้โห ยิง โอกาสยิงกันเยอะเลยครับ
ใช่ครับ
เจ็ดกับสี่ฮะจบเกมก็เป็นมิตรทีดีคีนครับออก
ครับ
ออกนำไปก่อนหนึ่งเกม
หนึ่งเกม
หือจับครับ
ใช่ครับ
สามสองนะฮะอีปายิงมุมทะแยงเรียบร้อย
โอ้โห
โอ้โหไปพลาดจังหวะเคลียร์เลยครับ
โดนนาทีที่สามพี่แว่น
โคเวอร์ท่าดีใจโรนัลโดเลยนะฮะ
อือหือ โอ้โหดูครับ
โอ้มิดอาร์ตเคอร์แบบนี่ฮะพลาดนิดเดียวแล้วแบบ
โอ้ เนี่ยคือคือเกมนัดชิงอะแล้วเป็นตัวแทนประเทศเนี่ยความละเอียดนะพี่แว่นนะ
ครับ ฮะ
จังหวะบางจังหวะเนี่ยพอพลาดปั๊บเขาตอบโต้แบบสะสมเชเดคีนครับเปิดโค้งเข้าไปกระเดเบลแล้วมงลูกนี้ไปเลยครับ
ฮะ
สองศูนย์ ครับ เฟเดโรตอเรสครับทำให้พิธีคีนขึ้นนำโอ้โหแล้วดูท่าเต้นแก
มันจะตัดเพื่อนกันเพราะท่านี่แหละ
โอ้โหดูพี่แว่น
โอ้แล้ว โอ้ยขึ้นแบบ มาจากไหนเอาอิบรามาโดยิงไม่เหลือ
เอาแล้ว
โอ้โห
โอ้โหนี่ครับบอกแล้วว่ามันมีดีตรงนี้ครับเกมนัดชิงมันมีดีตรงนี้คือลุ้นทุกนาที
ครับ แหมต้องร้องเพลงมอสสวัสดิพานเลยครับ
โอ้โห
มาช้ายังดีกว่าไม่มา
ยังดีกว่าไม่มา
ตึ๊ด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 ตึ๊
มา ตื้อตื้อตื้อ
ด กรรมการนกทำนกหวีดหายหรือเปล่าโอ้โหหนึ่งนาทีนานมากครับ แม่ตะเกอร์ครับ สองครั้งในการเข้าชิง ของเขายังไม่สำเร็จ
ยังไม่สำเร็จ ถ้าเปรียบก็เหมือนมิเชลบาลัก
ถ้าเปรียบเป็นในไทยก็เป็นท่านครับ
ท่านอะไรครับ
ท่านรอง
โอ้โห
นะฮะ
แม่ก็น่าเสียดายนะครับสำหรับมิดอาร์ตเคิลนะครับที่ฟอร์มดีมาในเกมก่อนหน้านี้แต่ว่าก็มาพลาดท่าเสียทีให้มิดทิดิคินแต่อย่างน้อยที่สุด ก็ยังมีตัวแทนจากทีมมิดเข้าไปเป็นตัวแทนประเทศไทยในกลุ่ม
ครับผม
E ครับเป็นมิดทิดิคินพี่แว่น
A B C D E อ่า
อ่าถูกไหม
D เป็นเจ็ดกอย
อ่าเจ๊โกย
E เป็นอ่ามิตรทีดีคีน
ใช่จ้ะแล้วเดี๋ยวเหลือกลุ่ม
ครับผม
F ครับยังอยู่ด้วยกันต่อนะ
ครับผม
ที่ Arena Plus นะครับสถานที่ที่โหแบบต้องบอกว่าอย่างนี้ ห้องน้ำนี่อย่างนี้
ดี
เหม็นจริงๆโอ้โห
โอ้โหยังไม่บอกเขาทำไมวะ
<laughs> ดีมาเล่นงาน
เอ
Arena Plus นี่นะฮะ
ฮะ
search หาเลยติดต่อพี่แว่นได้พี่แว่นเขาดูแล
ย้ำนะฮะว่ามันจะอยู่ใกล้ๆกับอารีนาสปาอันนี้ไม่ได้ตลก
ใช่ใช่ใช่
อารีนาสปา
ใกล้ใกล้กันจริงใช่ไหม
อย่า อย่าไปวันนั้น บี บี เอ็ม มามาบอกผมผมลองไปดู
อ้าว
โอ้โห
แล้วทำไมทำไมไปเขาบอกว่าไม่ดีแล้วไปทำไมอ่ะ
ก็ลองไปดูว่ามันเหมือนกันหรือเปล่าว่าหน้าพัดไปปุ๊บโอ้
ไม่ใช่ มันคนละแบบไอ้หน้าพัดนี่คือสถานที่เล่นเกมแข่งขันไอ้หน้าสปาแล้วมัน
ฮะ นั่นแน่
มันไปนวดกับ ผัวย่า
<laughs> ทำไม
<laughs> เป็นนวดเป็นเพื่อนปู่
อ๋อเรื่องบนปู
เออนวดนวดเป็นเพื่อนอย่าพูดสั้นสิพูดยาวๆนวดเป็นเพื่อนปู่
ครับ นั่นเป็นปูนะ
เออ โอ้โหก็สนุกสนานจริง
น้องๆอย่ามาผิดแล้วกันนะครับอ่ะโอเควันนี้เราได้ตัวแทนทีม
อ่ะ
Thailand B สองคน
จ้ะเหลือคนหนึ่ง
มิ มิเจโกยกับมิชิดิ